ผมมา ให้ทุกคนดูเกมนี่ เมอร์ซิงกินมอนสเตอร์ ปีศาจร้องเพลง สมัยก่อนผมชอบเล่นอย่างมากแล้วเพื่อนผมก็ชอบเล่นด้วย โอเควันนี้จะมา อี พี หนึ่งนะจะมาฟังเสียงเพราะๆกันต้องมาจะปิดเสียงแล้วนะเผื่อมาเผื่อเสียงเพลงมันดังเกิน แล้วอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะถ้ามันมีเสียงเพลงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังแล้วกัน รอไม่นานฮะโอเคผมใช้ Wi-Fi มันก็คงจะรอไม่นานหรอกมั้ง โอเคลงไปละ มันอาจมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงนะถ้าผมเปิดเสียงเพลงมันคงจะไม่ได้ยินเสียงผมหรอก อ่าไม่รู้เคยเล่นเพื่อน กดตรงนี้เหรอ
รอยมือนี่นะ
เฮ้ยเราดิจะแหลกดิกดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้วางได้แค่สามร้อยเอง โอเค
ไม่มีใครเห็นเลย
ตรงแบบนี้สามารถ เอาไว้ตรงไหนดีถ้าเป็นมือกลองเราต้องเอาไว้ตรงกลางเช่นตรงนี้ นี่อะไร
จะหาผู้ต้องสงสัยได้ไง
อ๋อ quest
ฉันนึกไอเดียออกแล้ว
quest ประจำปีอะไร อันนี้สามารถทำอะไรได้ตั้งชื่อ ชื่ออะไรดีวะ ชื่อ ผู้ชาย ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยว ชื่ออะไรดีวะ เออ นี่แหละชื่ออันทรงเกียรติเรียบร้อย เอานี่ไง quest มาได้เพชรมาละ นู้ย อะไรอะแมมมอสอะ ผมไม่รู้นะมันชื่อมันเรียกอะไร มันร้องมัมมัมเนี่ยผมจำได้แค่นี้ โอเค มาแค่สามร้อยบาทเท่ากับของเอ็นนากอเลย เร็วๆดิ สามารถใช้เพชรในการเร่งเวลาได้ใช้หนึ่งเพชรเอง ถ้าเป็นคนร้องเพลงต้องเอาไว้ข้างหลังใช่ไหมคนเชียร์ อ่ะตรงนี้แล้วกัน เนี่ย quest ประจำปี ประจำปีเลยเหรอวะ โอเค ต่อไปเราผลิตอ่านี่ค่ะขนมปังเราก็รู้แล้วไม่ต้องบอก ขนมปัง นี่แหละนี่แหละ คนทำขนมปัง ตรงนี้ ถูกแล้ว นี่เหรออันนี้ ทำขนมปัง ได้เออก็ก็ใช้นะเออเก็ต ไม่ต่อไม่ได้กิน
อืม
กลับมาแล้วฮะ มาสอง quest เลยไหม คือวันที่ทำขนมปังอาจจะให้ป้อนในเจ้ามือกลองไม่ใช่อะไรนี่แบบอะไร ไม่ต้องไม่ต้องเพื่อน ให้โตให้โตโอเคตังค์หมดพอดีแม่อาหารหมดพอดี อืม เฮ้ย ได้นี่มันเราไม่ชื่ออะไรไม่รู้แต่มันลองดูดูมันจะมา combo กับไอ้ ไอ้แมมมอส เพลงมันจะเพราะมากฮะผมจะให้ดูสักสี่ตัวแล้วกันเพราะว่าผมอ่านในความมืดผมก็ไม่อยาก ได้หรอก โอ้ โอ้มันนี่มันฮาโลวีน มันมีเสียงมาด้วย แล้วจะกดอะไรไหม โอเค ในเมื่อผมได้ อ่าดูดูมาแล้วอืมไม่หรอไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ นี่ไหนวะ อ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้ปะไม่ใช่อะไรวะ เออ แล้วมันกดตรงไหน เฮ้ยจำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้ว เล่นแต่อยู่ป สี่แล้วอยู่ปห้าแล้ว โอ้ย quest ไม่ใช่มันมาหลอกเรา นี่ได้ปะไม่ใช่ ตัวนี้เหรอจำไม่ได้วะ ไม่เล่นนานละ ตัดเลื่อน มันเลื่อนมันต้องเลื่อนมาตรงนี้โอเคราคาถูกไปแมมมอสอีก มันชื่ออะไรวะ เออจำมันเถอะ เล่นเวลาแล้วกันเพราะว่าตอนแรกมันใช้แค่หนึ่งเพชรเอง มาไปเรียกร้องมันก็อยู่ตรงนี้ไปแล้วกัน ตรงกลางมา ต่อไปก็ฟังเพลงสุดเพราะฮะก็รับ quest ได้เงินมาเรียบร้อย นี่อะไรวะอะไรเนี่ย อะไรดูดิมินิมินิเกมเหรอ ผมก็น่าเล่นอยู่นะมินิเกมเนี่ยดูดิมินิเกมจริงเปล่าอะไร อึบ อึบอึบ อ๋อเราจะได้เงินด้วยช่างมันเดี๋ยวเขามาเล่นมินิเกมตอนที่คลิปต่อไปแล้วกัน ออกดิว่ารู้ได้เงินหนึ่งพัน มา เอาฟังเพลงสุดเพราะกันดีกว่าแต่มันไม่ใช่สามตัวก็ตามโอ้ยผมได้เงินละผมน่ะ ทำให้ นี่ดู ทำอะไรดีทำนี่กันถูกสุดละ เราต้องประหยัดเงินไว้ฮะ เอาเลยนะ ผมจะให้นักร้องของเราครับเผื่อนักร้องของเรามันน่ามันเหนียว โอ้ยหมดแค่นี้เลยวะ เอาเราฟังเพลงสุดเพราะเราจะมาฟังเพลงสุดเพราะกันนะครับผมนะ นี่แล้วกันนะ ใครอยากฟังก็ไปโหลดเอาเองนะครับผมนะเป็นเกมฟรีนะฮะ เข้าไปต่ออ่ะไม่รู้อ่ะมัน รอตอนที่ถึงตัวใหม่แล้วนะผมจำไม่ได้ว่าตัวใหม่คือตัวอะไร ก็ดูแล้วออกมาจะจำไม่ได้งั้น พรุ่งนี้ต้องไปเรียนงั้นก็กลับบ้านมาผมค่อยอัดคลิปนี้ต่อแล้วกันนะบ๊ายบายครับผม